ผู้การตำรวจท้องที่ตามให้ผมมาด่วนที่ส่วนโทรมาแจ้งผมว่ามีศพผู้ชายถูกฆ่าตายให้ผมมาดูครับผู้การรู้จักผู้ตายหรอคะคุณสองคนก็นรู้จักเขาดีนะ เราสูญเสียเพื่อร่วมงานไปคนแล้วนะผมอยากให้ทุกคนระวังตัวให้ดีเจอใครหรือว่าอะไรที่น่าสงสัยรีบแจ้งเจ้าพนักง,งานทันทีหลายคนเสียใจหลายคนรู้สึกกลัวแต่เราคือนักรบเสื้อฟ้าถ้าเรารวมใจกันต่อให้ฆาตกรเป็นมนุษย์ไรเงาเราต้องจับมันได้แนะ่ คนโอเคนะเม,ม,มคุณได้หลักฐานอะไรมาบ้างลายนิ้วมือหยดเลือดแล้วก็ปอกกระสุนค่ะใครรับผิดชอบพอดีนี้คุณสองคนเร่งตรวจสอบหลักฐานที่ได้มาให้เร็วที่สุดเพราะเราจะมีข้อมูลจับตัวฆาตกรได้เร็วขึ้นไปอย่าย้าทำงาน